ประวัติสมเด็จพระพุฒาจารย์โตพรหมรังสีเป็นพระเถระผู้มีชื่อเสียงในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ท่านเป็นที่เคารพนับถือของชาวไทยอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในด้านปาฏิหาริย์ความศักดิ์สิทธิ์และพระเครื่องสมเด็จที่ท่านสร้าง ประวัติสมเด็จโตพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์ โตพรหมรังสี เกิดเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง และมรณภาพในปี สองพันสี่ร้อยสิบห้า ในสมัยรัชกาลที่ห้า ท่านเป็นพระเถระที่มีปรีชาสามารถในทางพระธรรมวินัยและการเผยแผ่พุทธศาสนา ท่านบวชเป็นพระภิกษุเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีและศึกษาพระธรรมวินัยอย่างแตกฉาน นอกจากนั้นยังเป็นที่เลื่องลือในเรื่องเมตตาธรรมและปาฏิหาริย์ มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน อภินิหารของสมเด็จโต มีเรื่องราวเกี่ยวกับปาฏิหาริย์ของท่านมากมาย เช่น สามารถเดินบนน้ำได้มีญาณหยั่งรู้อนาคตแสดงฤทธิ์ปกป้องคุ้มครองผู้ที่ศรัทธาสร้างพระสมเด็จที่เป็นสุดยอดพระเครื่องของไทย เหรียญและพระเครื่องของสมเด็จโต เหรียญและพระเครื่องของท่านมีชื่อเสียงมาก โดยเฉพาะพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งถือเป็นพระเครื่องที่ได้รับการยกย่องว่าสุดยอดของวงการพระเครื่องไทย พระเครื่องของท่านมีพุทธคุณโดดเด่นในด้าน แคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีหนุนดวงชะตาเหรียญสมเด็จโตและพระเครื่องของท่านยังเป็นที่นิยมของนักสะสมและผู้ที่ศรัทธาทั่วประเทศ โดยมีราคาสูงและหายาก